ในฐานะที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ ในจังหวัดน่าน ก็ขอแสดงความชื่นชมยินดี และมีความภาคภูมิใจในโอกาสที่วิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรติ มีอายุ ครบ สิบเก้า ปีในวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ วิทยาลัยสงฆ์ นครน่านเฉลิมพระเกียรติ พัฒนาการมาจากห้องเรียน ซึ่งแต่เดิมทีนั้นก็เป็นห้องเรียนที่สังกัดวิทยาเขตพะเยา ต่อมาครั้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คณะสงฆ์จังหวัดน่าน ก็ได้ทำเรื่องขออนุมัติจาก สภามหาวิทยาลัย มาตั้งห้องเรียนอยู่ที่ วัดพระธาตุแช่แห้ง นี่คือจุดกำเนิดแห่งการจัดตั้งสถาบันอุดมศึกษา ที่เกิดขึ้นในจังหวัดน่าน จากนั้นวิทยาลัยสงฆ์นครน่านก็มีพัฒนาการมาโดยลำดับ ไม่ว่าในเชิงกายภาพ และ ในด้านของการเรียนการสอน ซึ่งจากที่เฝ้าดูแลมาโดยตลอดนั้นก็เห็นพัฒนาการของ วิทยาลัยสงฆ์ นครน่าน เจริญเติบโตมาโดยลำดับ นับแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้ตั้งเป็นห้องเรียน ของจังหวัดน่านคณะพุทธศาสตร์ และจากนั้นก็มีการดำเนินการเพื่อขออนุมัติสภามหาวิทยาลัย ในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า ได้ตั้งขึ้นเป็น วิทยาลัยสงฆ์ วิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรตินี้ เป็นหนึ่งในวิทยาลัยสงฆ์ ที่มีการพัฒนา มาอย่าง เข้มข้น และมีภาพลักษณ์ที่ชัดเจน ในการพัฒนา ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ที่มีความก้าวหน้ามาโดยลำดับ ปัจจุบันวิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรตินั้นได้เปิดการเรียนการสอน ให้กับพระสังฆาธิการครูสอนศีลธรรม ตลอดถึงพระภิกษุสามเณร แม้กระทั่งคฤหัสถ์ญาติโยมก็มีสิทธิ์เข้ามาเรียนได้ ถือว่าเป็นสถาบันอุดมศึกษา ที่สำคัญ ที่สุด ในจังหวัดน่านซึ่งในปัจจุบันนี้ มีพระชยานันทมุนีเป็นผู้อำนวยการ ซึ่งท่านผู้อำนวยการนั้นก็เป็นที่ ได้รับยกย่องและกล่าวขานกันโดยทั่วไปว่า มีพลัง ในการดำเนินงานในการจัดการที่ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง นอกจากจะดำรงตำแหน่งเจ้าคณะผู้ปกครองเป็นถึงเจ้าคณะอำเภอ ท่านก็ดำรงตำแหน่งเป็น ผู้อำนวยการใหญ่ ก็คือผู้อำนวยการวิไลสงฆ์นครน่านแห่งนี้ ได้นำพา วิไลสงฆ์ ให้การพัฒนา และมีเครือข่ายในการให้การศึกษาบริการตามพันธกิจของมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอน การทำวิจัย การทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และที่สำคัญนั้นก็คือการบริการวิชาการ ทุกครั้งที่มีการประชุมสภามหาวิทยาลัยวิไลสงฆ์นครน่านจะ รายงานผลของการดำเนินงานในแต่ละเดือน ซึ่งก็เป็นที่ชื่นชม ยกย่องยินดีจากผู้บริหารทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางหรือ หน่วยงานอื่นๆ ทั่วประเทศที่สังกัดมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าในโอกาสที่ วิไลสงฆ์นครน่านได้มีการพัฒนาการเจริญมาถึง สิบเก้า ปี และมีพัฒนาการทุกๆด้านไม่ว่าจะด้านซอฟต์แวร์หรือด้านฮาร์ดแวร์ มีโครงสร้างมีการบริหารงานมีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน ก็ขออนุโมทนาชื่นชมยินดี ในโอกาสที่วิไลสงฆ์นครน่านเจริญรุ่งเรืองมาพร้อมกับการพัฒนาทุกๆด้านขออำนวยพรและขอเจริญพร